ไทย พี บี เอส เสนอ Asean Focus
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ Asean Focus รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสถึงวิถีชีวิตของเพื่อนบ้านชาวอาเซียนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตื่นตาตื่นใจแน่นอน เพราะว่าคุณฮิโร่จะพาเข้าไปทำความรู้จักกับประเทศสิงคโปร์แบบใกล้ชิดกันค่ะ ไปดูกันนะคะว่า เพราะอะไรกันนะ ประเทศนี้ถึงได้เติบโตอย่างรวดเร็วขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นเราตามคุณฮิโร่ไปกันดีกว่าค่ะ ประเทศที่คุณฮิโร่พาเรามาที่พูดถึงเมื่อกี้นะคะ ก็คือเกาะสิงหปุระ หรือประเทศสิงคโปร์นั่นเองค่ะ มีเรื่องเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ ว่ากันว่าสิงหปุระแห่งนี้นะคะ มีชื่อเดิมว่าเทมาเซกซึ่งหมายถึงเมืองแห่งท้องทะเล เนื่องจากมีเจ้าชายซึ่งเรียกกันว่าเจ้าชายแห่งแผ่นดินเกาะสุมาตรา ได้ล่องเรือและพบกับเกาะนี้ด้วยความบังเอิญ และเมื่อมาถึงเกาะแห่งนี้ก็ได้พบกับสิงโตตัวใหญ่ที่ได้ถวายการเคารพเจ้าชายและก็เดินจากไป เจ้าชายจึงได้ตั้งชื่อเกาะนี้ขึ้นมาว่าสิงหปุระ สิงหปุระเป็นภาษาสันสกฤตซึ่งสิงหะแปลว่าสิงโต ส่วนปุระแปลว่าทะเลค่ะ ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปก็ได้กลายเป็นชื่อใหม่ว่าสิงคโปร์นั่นเอง สิงคโปร์ปัจจุบันเต็มไปด้วยพลังและสีสันทั้งผู้คนและเรื่องของธุรกิจ แต่เพราะอะไรเกาะเล็กๆแบบนี้ถึงได้เติบโตได้อย่างรวดเร็ว และเต็มไปด้วยพลังขนาดนั้น วันนี้คุณฮิโร่ได้ไปค้นหาคำตอบมาฝากกันค่ะ
โอ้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  โอ้ยวันนี้อากาศดีมากลมเย็นสบาย โอ้สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สิงคโปร์นะฮะ โอ้วันนี้ลมพัดสบายดี เพราะว่านะครับผมนั่งรถบัสแบบนี้ฮะ ที่ไม่มีไม่มีหลังคา สบายมากนะครับ แล้วก็ผมไปอาเซียนทุกที่นะครับหลายๆที่แล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าสิงคโปร์นะฮะเมืองสะอาดมากแล้วก็
Bugis Junction Mall is on our left.
พัฒนานะฮะพัฒนาเร็วมากนะ
On our right is Bugis Village.
ฮะ
This is Singapore's largest street shopping
เพราะว่า ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์ของสิงคโปร์นะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะ แค่ ภายในห้าสิบปีนะฮะ สิงคโปร์เจริญขึ้นขนาดนี้ เมื่อก่อนนะฮะสิงคโปร์ก็จะเป็นฝ่ายประเทศของมาเลนะฮะตรงนั้นก็จะมีผาเลย แล้วก็ดินแดงไม่มีอะไรเลยหลังจากนั้นขึ้นมาขนาดนี้นะฮะ ช่วงแรกๆก็คือรัฐบาลชุดประธานประธานาธิบดีนะฮะ ลี ลีกวนยู คุณผู้ชมรู้จักใช่ไหมฮะ เขานะคะให้ความสำคัญกับนโยบายนะฮะ ทำให้ประเทศพัฒนายังไงเขาคิดแรกก็คือ อันนี้ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะฮะ ใช่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยนะฮะเจริญขึ้นมาขนาดนี้ ผมว่าที่สำคัญกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว อันนี้แหละฮะเดี๋ยววันนี้นะเราเข้าไปหานะฮะสิงคโปร์เจาะลึกหน่อยนะครับว่า ประเทศสิงคโปร์นี่ห้าสิบปีนี้พัฒนา ขนาดนี้นะ ยังไงนะฮะ เราดูกันนะครับ โอ้มีต้นไม้เยอะนะ
ลีกวนยูที่คุณฮิโร่พูดถึงนะคะ คือนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศสิงคโปร์ ผู้ซึ่งเปิดประเทศสิงคโปร์ให้ทันสมัย เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อประเทศสิงคโปร์อย่างมากเลยล่ะค่ะ ว่าแต่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของสิงคโปร์ที่คุณฮิโร่จะพาไปดูนั้นมีอะไรบ้าง ต้องตามไปดูแล้วล่ะค่ะ
อืมอันนี้ก็คิดดีนะ น่าสนใจ วิ่งถนนได้แล้วก็ เข้าไปน้ำได้ด้วยฮะ น่าสนใจนะเวลา น้ำท่วม อยากได้นะนี้
เรือวิ่งถนนได้ลงน้ำได้ที่คุณฮิโร่เขาอยากได้นะคะคุณผู้ชม เขาเรียกว่า duck tour ค่ะ เป็นพาหนะนำเที่ยวแบบครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ จะบนบกแบบเมื่อกี้ก็ไม่หวั่น ลงน้ำแบบนี้ก็ไม่กลัวค่ะ สมกับเป็นเป็ดจริงๆเลยนะคะ นอกจากจะนั่งเที่ยวได้สบายๆแล้ว เขายังมีไกด์ให้ข้อมูลที่น่าสนใจให้เราฟังกันเพลินๆอีกด้วยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าใครมาเที่ยวสิงคโปร์แล้วไม่เคยนั่ง ก็ลองมานั่งเล่นกันสักรอบนึงแล้วกันนะคะ
อยากได้อันนั้นนะ ดีมาก เวลาน้ำท่วมก็ไม่เครียด นะครับ สนใจ
ต่อจากเรือเป็ดแบบนี้คุณฮิโร่กำลังจะพาเราไปทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของสิงคโปร์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับสิงคโปร์กันค่ะ ว่าแต่จะเป็นอะไรเดากันอยู่ใช่หรือเปล่าคะ ยังไงไปดูกันดีกว่าค่ะ
โอ้ที่นี่คนเยอะมาก ดูแล้วนักท่องเที่ยวนะครับทุกคนนะฮะหลายชาติมากเลยฮะ ที่แรกนะครับรัฐบาลสิงคโปร์นะฮะ ทำก็คือ หมายความว่าสำหรับการท่องเที่ยวนะฮะ ก็คือเขาทำ โลโก้ของประเทศนะฮะ เรียกว่าสัญลักษณ์สัญลักษณ์ใช่ไหมฮะอันนี้ก็คนเยอะใช่ไหมคนเยอะมาก เข้ามาที่นี่ทำอะไรนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูฮะ คำตอบก็คือนี่แหละฮะ Merlion นะฮะอันนี้คือสัญลักษณ์ของสิงคโปร์ เริ่มต้นจากอันนี้แหละฮะสร้างขึ้นมานะครับ ผมรู้สึกว่า สัญลักษณ์นี้นะ สำเร็จ <laughs> จนถึงปัจจุบันนี้นะฮะทุกคนชอบมาถ่ายรูปขนาดนี้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม สัญลักษณ์แรกที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศสิงคโปร์จนถึงมีนักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปกันขนาดนี้ก็คือ Merlion นี่แหละค่ะ Merlion นี่นะคะถูกออกแบบขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของสิงคโปร์และก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเสริมสร้างฮวงจุ้ยของประเทศค่ะ เพราะว่าประชากรกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิงคโปร์เป็นคนจีนค่ะ ดังนั้นเรื่องการเสริมดวงฮวงจุ้ยแบบนี้ต้องมีอยู่ในประเทศนี้อย่างแน่นอนค่ะ
พอแล้วครับพอแล้วครับ คือ เมื่อก่อนนะฮะที่แรกเมื่อก่อนดินเท่านั้นที่นี่ ถ้าพูดตรงๆก็ไม่มีภูเขานะฮะ ไม่มี แม่น้ำนะฮะ แล้วก็น้ำแร่นะที่นี่ไม่มีเลยเท่านี้ ไม่มีเลยฮะ ก็ต้น import มาจากประเทศอื่นนะฮะแล้วก็ ไม่มีอะไรเลยเริ่มต้นอะไรดีเขาก็คิด ทำสัญลักษณ์นี้ฮะ ผมรู้สึกสำเร็จมากเลยอ่ะ ห้าสิบปีก็ยังนิยมมากขนาดนี้นะฮะ ครับ
เขาเชื่อกันว่าการพ่นน้ำของ Merlion แบบนี้จะทำให้มีเงินทองใช้จะไหลเวียนไม่ขาดนั่นเองค่ะ แหมเหมือนกับว่าคุณฮิโร่จะรู้เลยนะคะเนี่ย เมื่อกี้ยืนพ่นน้ำเลียนแบบ Merlion อย่างนี้มีแต่เฮงกับเฮงแน่นอนค่ะ อ้าวแล้วนั่นคุณฮิโร่ไม่ใช่เหรอคะนั่น ปกติเคยจะถูกถ่ายแต่ในคราวนี้มาเป็นช่างภาพซะเองนะคะ ดูท่าทางคุณฮิโร่จริงจังมากเลยค่ะ ก็เพราะว่าที่นี่นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายแบบนี้ล่ะค่ะ ทุกคนถึงต้องช่วยกันผลัดกันถ่ายรูปกันวุ่นวายไปหมด หลายชาติหลายภาษาสนุกสนานเลยค่ะ
อ๋อเขาเจอแล้วฮะ Merlion นะครับครอบครัวนะฮะ พ่อกับลูกนะฮะ ช่วยกันทำงานนะฮะ คนเยอะดี
เอาเป็นว่าครั้งหน้าใครแวะไปสิงคโปร์อย่าลืมแวะทักทาย say hello กับเจ้า Merlion ตัวเล็กด้วยนะคะ ดูสิคะมันน้อยใจเลยพ่นน้ำน้อย ตัวพ่อเลยทำงานหนักพ่นน้ำแรงอยู่คนเดียวค่ะ คุณผู้ชมคิดเหมือนกันไหมคะว่าสิงคโปร์แห่งนี้นี่นอกจากจะดูสะอาดสะอ้านและเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว เรายังเห็นต้นไม้ต้นใหญ่เลยนะคะ อยู่ทั่วไปไม่ใช่แค่ในสวนสาธารณะนะคะ แต่ตามถนนหนทางต่างๆ เราก็ยังเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ค่ะ ว่าแต่ต้นไม้ที่มีอยู่มากมายนี้จะมีความหมายอะไรกับประเทศหรือเปล่านั้น คิดว่าคุณฮิโร่คงมีคำตอบมาฝากเราแล้วล่ะค่ะ
แล้วก็ในเมืองสิงคโปร์นะฮะก็เห็นแบบนี้ฮะ ต้นไม้สวยแล้วก็ใหญ่นะครับไม่ใช่แค่นี้นะฮะ เป็น ทั่วเมืองเลยครับเพราะว่าอันนี้ก็นโยบายอย่างหนึ่งของสิงคโปร์นะฮะหลังจากได้สัญลักษณ์ Merlion ใช่ไหมครับแล้วก็ สร้างโรงแรมนี่หนึ่งแน่นอนแล้วก็ต่อไปทำเหมือนสะอาดนะฮะนโยบายชื่อว่า Garden City นะฮะ Garden City คือทำให้เหมือนสะอาด เมื่อก่อนก็มีสลามนะฮะเขาก็ ทำให้ คลีนนะฮะทำให้สะอาดหมดเลยไม่มีแล้วก็ปลูกต้นไม้ เขียวแบบนี้นะฮะนักท่องเที่ยวแน่นอนน่าสนใจแล้วก็นักลงทุนนะฮะ น่าสนใจขึ้นแล้วก็ ผมสังเกตแล้วไม่มีสายไฟที่นี่ ทำให้ต้นไม้ต่อได้เต็มที่ฮะสายไฟก็ เหมือนกับ ไม่รบกวนเพราะว่าที่ของต้นไม้แล้วเขาก็ตัวนี้อยู่ใต้ดินนะครับ ก็เลยต้นไม้ก็ต่อเต็มที่เลยเนาะ อันนี้รู้สึก หลายสิบปี นะครับ จะโตขึ้นอีก เวลาเดินแบบนี้ก็เย็นสบายนะครับไม่ต้องคิดถึง แดดมากเท่าไหร่
เพิ่มเติมจากคุณฮิโร่นิดนึงนะคะ เรื่องของนโยบายสิงคโปร์เมืองสีเขียวหรือสิงคโปร์ The Green City นั่นนะคะ คือนโยบายการอนุรักษ์ต้นไม้เก่าที่เดิมปลูกอยู่แล้ว ให้เติบโตต่อไป แล้วก็ปลูกต้นไม้ใหม่เพิ่มเพื่อสร้างพื้นที่สีเขียวเพิ่มให้กับประเทศค่ะ ดีมากเลยนะคะ คุณฮิโร่ไม่มีสายไฟเกะกะ เพราะเป็นพื้นที่ของต้นไม้ เขาคิดวางแผนให้กับทุกอย่างจริง ๆ เลยนะคะเนี่ย เจ๋งจริง ๆ ค่ะ ความสวยงามของธรรมชาติก็เหมือนกับการเติมเต็มความสุขสดชื่นให้กับคนในประเทศ เพราะถ้าประเทศพัฒนาอย่างเดียว มองไปที่ไหน เห็นแต่ตึกระฟ้าแบบนี้แล้ว ก็คงจะไม่ได้เห็นสีสัน ความมีชีวิตชีวา และความสุขของคนในประเทศแบบนี้ จริงไหมคะคุณฮิโร่ ต่อไปเราคงได้เห็นพื้นที่สีเขียวอัดแน่นไปทั้งประเทศเลยล่ะค่ะ เมื่อกี้คุณฮิโร่พาเราไปเห็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นก้าวแรกของการพัฒนาประเทศสิงคโปร์กันแล้ว ต่อจากนี้ยังมีอะไรที่น่าตื่นเต้นรออยู่อีกคะ ยังไงขอตามติดคุณฮิโร่ต่อเลยแล้วกันค่ะ
แล้วนโยบาย Garden City นะครับของรัฐบาลนะฮะทำเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับที่ทำก็คือ รัฐบาลนะฮะ สร้างที่เที่ยวนะครับให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ ครับเดี๋ยวไปดูต่อไปนะครับ
ที่นี่ก็มีต้นไม้เยอะแยะอีกแล้ว นี่เรากำลังจะไปไหนกันคะคุณฮิโร่
มีปราสาทด้วย มีเจ็ตโคสตามีมีปราสาทมีอะไรคือที่นี่เป็นประเทศนะฮะไม่ใช่ ไม่ใช่ที่เที่ยวเอกชนนะฮะนี่ประเทศ แต่เข้ามาแล้วเหมือนสวนสนุกเลยฮะครับ เข้ามาแล้ว เซนโตซา
สำหรับการเดินทางมาเซนโทซานะคะคุณผู้ชม นอกจากจะสามารถขับรถมาเองได้แล้วนะคะ ยังสามารถเดินทางมาได้ถึง สาม ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกผ่านทางรถบัสแบบที่คุณฮิโร่นั่งอยู่ ช่องทางที่สอง ผ่านทางสกายเทรนสีสันสดใส และเส้นทางที่สาม ผ่านทางเคเบิลคาร์หรือว่ากระเช้าลอยฟ้านั่นเองค่ะ ก่อนที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ เขาว่ากันว่าเมื่อก่อนเกาะเซนโทซาแห่งนี้เป็นหมู่บ้านชาวประมง อยู่มาวันหนึ่งก็เกิดโรคระบาดขึ้น ทำให้มีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก จึงได้ตั้งชื่อเกาะนี้ว่าบาลากังมาติ เป็นภาษามาลายูค่ะ มีความหมายว่าเกาะแห่งความตาย ยังไม่จบแค่นี้นะคะ และเมื่อสงครามโลกเข้ามาเยือน ประเทศอังกฤษได้ใช้เกาะแห่งนี้ เป็นป้อมปราการเพื่อป้องกันการโจมตีทางน้ำ และเมื่ออังกฤษได้ถอนทัพออกไป รัฐบาลสิงคโปร์จึงได้ปรับปรุงเกาะให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเปลี่ยนชื่อเกาะสมัยว่าเซนโทซาซึ่งมีความหมายว่าสันติภาพและความสงบสุขนั่นเองค่ะ เอ๊ะนั่นมันกระเป๋ากับรองเท้าคุณฮิโร่นี่คะ แล้วเจ้าตัวหายไปไหนคะเนี่ย อ๋อ นั่นคุณฮิโร่ก็ทิ้งสัมภาระแล้วก็ลงไปเล่นน้ำเหมือนกันค่ะ ว่าแต่นั่นใครโหนอะไรอยู่ตรงนั้นคะนั่น สำหรับเซนโทซานี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมทั้งจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ และนักท่องเที่ยวในประเทศ เพราะอะไรถึงนิยมขนาดนี้น่ะหรอคะ ก็เพราะว่าที่นี่เป็นเหมือนศูนย์รวมของความสนุกสนานที่ไม่ว่าใครๆ หรือวัยไหนๆ ก็มาเที่ยวมาสนุกได้นั่นเองค่ะ
อืม คิดอยู่ ประเทศสิงคโปร์พัฒนาได้ขนาดนี้ ยังคิดอยู่ว่าอืม ต่อไปทำยังไงดี
คุณฮิโร่คะแซวไปเรื่อย ไม่เว้นกระทั่งรูปปั้นเลยเหรอคะเนี่ย แต่จะว่าไปที่คุณฮิโร่พูดนี่มันก็น่าคิดเหมือนกันนะคะเนี่ย รัฐบาลคิดให้เป็นระบบขนาดนี้ ต่อไปสิงคโปร์จะเป็นยังไง ก็คงจะต้องตามดูกันต่อไป แต่ที่รู้ตอนนี้คือในอนาคตเราต้องเห็นพื้นที่เขียวอยู่เต็มประเทศสิงคโปร์แน่ๆเลยค่ะ เมื่อกี้คุณฮิโร่พาเราไปเห็นสัญลักษณ์ที่ใช้ดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่าง Merlion ไปชมพื้นที่สีเขียวในเมือง ไปเที่ยวสวนสนุกมาแล้ว นี่มันก็หลายอย่างแล้วนะคะคุณฮิโร่ยังจะมีอะไรให้เราได้เห็นกันอีกเหรอคะ
แล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ลิตเติ้ลอินเดียนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับคนอินเดียนะฮะอาศัยอยู่แถวนี้ แล้วก็ผมสังเกตแล้วนะฮะแถวนี้นะฮะสวย ใช่ไหมครับแต่ว่าดูดีๆฮะตึก ของโบราณนะฮะ antique นะฮะเขารักษาไว้นะครับอันนี้คือ นโยบายของรัฐบาลด้วยแล้วก็ทีละร้านนะฮะมีบุคลิกนะฮะทาสี ดีไซน์แต่ว่าไม่มากนะครับไม่ให้เสีย วัฒนธรรมของเขานะครับมีร้านอินเทอร์เน็ตบาร์ เกสต์เฮาส์ร้านสะดวกซื้อร้านสะดวกซื้อก็แบบนี้ อืม
โอ้โห คุณผู้ชมคะ จะว่าไปสีสันของตึกเก่าที่นี่ก็ดูน่าสนใจเหมือนกันนะคะ ในสิงคโปร์นะคะคุณผู้ชมเราจะได้พบเห็นบรรดาตึกเก่าๆ ที่สุดแสนจะคลาสสิกแบบนี้หลายที่เลยล่ะค่ะ เป็นแบบสถาปัตยกรรมที่เขาเรียกกันว่าชิโนโปรตุกีสค่ะ ซึ่งชิโนโปรตุกีสที่ว่านี่นะคะ เป็นการรวมเอาสถาปัตยกรรมของจีน โปรตุเกส และแขกอาหรับเข้ามารวมไว้ด้วยกัน จึงเป็นสถาปัตยกรรมที่มีกลิ่นอายของตะวันตกและตะวันออกเลยล่ะค่ะ ดูๆไปก็คุ้นๆว่าเคยเห็นแบบนี้เหมือนกันในภูเก็ตนะคะเนี่ย
โอ้ยันตึกแบบนี้นะครับก็สมัยก่อนนะครับ ฝรั่งนะครับสร้าง ตึกนี้เป็นโรงเรียนนะฮะแล้วก็สมัยนี้ก็ยังรักษาไว้อนุรักษ์ไว้นะครับใช้เป็นเขียนว่า สิงคโปร์ Art Museum นะฮะเขาเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับข้างในนี้แล้วก็ มีร้านอาหารมีร้านกาแฟอะไรนี้นะครับ ยังอนุรักษ์ไว้แบบนี้นะครับ โอ้สวยนะ
ดีจังเลยนะคะคุณฮิโร่ที่เขายังอนุรักษ์สถานที่ราชการแบบนี้ไว้ ว่าแต่ที่นี่เขารักษาแค่สถานที่ราชการอย่างเดียวหรือเปล่าคะคุณฮิโร่
อากาศดีดี เย็นกว่าที่ผมคิดนะฮะโอ้ แล้วก็ผมสงสัยอันนี้แหละฮะเห็นสีเรือนเรือน เรือนดำใช่ไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวข้างในนะฮะมีร้านขาย ร้านอาหารนี่แหละ สไตล์จีนๆหน่อยนะขอคุยกับเขาดีกว่า Excuse me, good morning, may I ask how long you open here, this shop?
Maybe ten years.
Ten years. Oh, not so long, huh? <laughs> Uh, I come here and Little India around this street is very, I think, very old townhouse like this. But it's very, very good for keeping a long time, I think.
Yeah, yeah.
Yeah. So now what are you doing? The painting?
No painting.
Uh-huh.
Go that side for do M R T.
Oh, M R T. Ah. Oh, so you have to be strong here.
Because you scared.
Ah, is this government?
Ah, Singapore.
Government Singapore. Oh, doing that. Okay. Thank you very much. อ๋อเข้าใจผมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ก็คือ ทำไมเขารู้สึกว่าแบบเก็บสำคัญขนาดนี้ก็คือฝั่งนึงนะฮะ ก่อสร้างอยู่กำลังทำรถไฟนะครับ รถไฟใต้ดินนะฮะแล้ว ทำก่อสร้างแบบนั้นนะ แล้วตึกเก่าๆแบบนี้ ทำให้ มัน กลัวเลยแตกหรือว่ายังไงเขาเขาก็ค้างไว้แบบนี้ฮะอันนี้คือ รัฐบาลทำนะฮะ แค่นี้ก็รู้ว่า แบบนี้นะรักษาไว้นะฮะสำคัญกับสิงคโปร์นะฮะ Thank you, thank you.
รัฐบาลที่นี่เขาน่ารักจริงๆ ว่าไหมคะคุณผู้ชม มีระบบมีระเบียบสมกับเป็นสิงคโปร์จริงๆเลยค่ะ คุณผู้ชมคิดว่ามีเรื่องไหนอีกไหมคะ ที่ทำให้ประเทศนี้พัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ยังค่ะ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ จะเป็นเรื่องไหนยังไง ลองไปฟังจากคุณฮิโร่ดีกว่าค่ะ
วันนี้นะครับผมได้ไปหลายที่เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ ที่ผมคิดนะฮะถ้าสมมุตินะฮะถ้าสมมุติ เอ่อสิงโต Merlion นะครับสิงโต ไม่พองน้ำนะครับ น้ำไม่ออกมาแล้วน้ำหมดแล้วนะฮะคุณผู้ชมคิดว่ายังไงฮะ การท่องเที่ยวที่นี่ จะหยุด ผมคิดว่าไม่นะครับ ความรู้สึกผมนะครับก็คือไม่ใช่แค่สิงโตสัญลักษณ์เท่านั้นนะครับ ที่นี่ก็คือมีอะไรที่สำคัญเดี๋ยวผมให้ดูครับ ตามผมนะฮะ อย่าให้ดู ผมเปลี่ยนเป็นนักท่องเที่ยวแล้วกันตอนนี้นักท่องเที่ยว ถือกระเป๋า ถือแผนที่ เอามาจากสนามบิน Excuse me.
Yes.
Where, where is this street here? The name, yeah.
This one name is Charangon.
Chalangon.
Yes.
I'm looking for going to the Mustafa Center.
Mustafa Center, that side.
Oh, this way.
Yes, this side to straight go, huh?
Uh-huh.
Then go your right side.
Okay, right.
Yes.
Thank you very much. <laughs> ใจดี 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 ไปทางนี้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่คุณฮิโร่กำลังจะบอก ประเทศก้าวไปเร็วแค่ไหนก็ต้องเริ่มจากคนนี่แหละค่ะ สร้างระบบรักษาเมืองเก่าพร้อมๆกับพัฒนาเมือง และก็ผู้คนเป็นมิตรแบบนี้แหละค่ะ คือคำตอบที่ไม่เพียงแค่พร้อมจะต้อนรับนักท่องเที่ยว แต่นี่คือนิยามของประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างแท้จริง
Oh, very difficult. Okay. <laughs> Thank you. Bye. Okay. Oh, excuse me. I'm I'm looking for uh, Mu- uh, Mustafa Center.
Okay.
Where is this here?
Yeah, uh, just uh, go straight,
Yeah, that's right.
turn right, there is a Mustafa Center.
Oh, I can walk here from here.
Yeah, just opposite to that building.
Yeah.
Just opposite to that building.
Okay. All right. Thank you very much. โอ้โหใจดี
การพัฒนาคืออะไร เมื่อลองสังเกตประเทศหนึ่งด้วยมุมมองหลายแบบ สิ่งที่สำคัญของประเทศนั้น ไม่ใช่ตึกใหญ่ละฟ้า ไม่ใช่สิงโตทะเล แต่เป็นผู้คนที่อยู่ในประเทศนั้นต่างหากเล่า ฮิโร่ขอให้พรุ่งนี้ฟ้าเป็นใจกับเราด้วย Asean Focus
สำหรับ Asean Focus ในสัปดาห์หน้านะคะ คุณฮิโรจะพาไปชมวัฒนธรรมการกินอาหารของประเทศเพื่อนบ้านเรากันค่ะ แต่ละวันนะคะเขามีวัฒนธรรมการกินอย่างไร และประเทศที่เราจะไปโฟกัสกันในครั้งนี้นะคะ คือประเทศพม่าและสิงคโปร์ค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สัปดาห์หน้าห้ามพลาดค่ะ